เล่าหน่อย เอาพี่เร็วเขารอพี่อยู่เป็นไงก็จะกลับกันแล้วเขินเขินเขิน
มุกหน่อยเร็ว
นิดนึงนิดนึงมาเอาอะไรล่ะ
ขึ้นเวทีด้วยขึ้นเวทีขึ้นเวที
ยังไม่ได้ถามเลย ไม่ฝากอะไรกับน้องๆแล้วกันว่าคนที่อยู่ข้างหลัง
อ่า
โชคดีทุกคนค่ะ
ฝากร้านแก็บอิดด้วยนะอีกนิดนึงนั่งนี้
ฝากหาสองล้านที่ผ่านเจ๊มุก
พี่ไปทำอะไรครับได้ข่าวพี่เคยบอกผมสมัยแรกๆแบบถ้าเก็บครบสิบล้านแล้วจะเลิกทำงาน
ยี่สิบ
ยี่สิบหรอ
ตอนนี้เกินแล้ว
ล้านดอลลาร์หรือบาท ตอนนี้ถึงเป้าแล้วใช่ไหมครับ ถึงแต่
ต่อไปละไปเก็บ
ไหนๆก็ไม่พูดได้ไหมผมถามแล้วกันมีวิธีแนะนำไงมั่งว่าแบบจะเก็บตังค์เนี่ย ใช้ใช้ให้มากน้อย
ไม่ใช้
ใช้ให้
ไม่ใช้เลย
ไม่ไม่ใช่ว่าใช้ให้น้อยกว่าจะเอ้ยแบบจ่ายให้น้อยกว่าได้ใช่ป่ะไม่ใช้เลยใช่ป่ะ
บัญชีทำบัญชีลงบัญชีทุกวัน
มีอะไรให้ลง ไม่มีรายการให้ลง
เช่นเช่น
เงินเดือนออกมาก็โอนเก็บอย่างเดียว
เอาแล้วกินเอาอะไรกินอ่ะ
ให้เพื่อนเลี้ยง
กินอะไรก็ได้ไม่เกินร้อยหนึ่งเนี่ยต่อวันห้าสิบ
ในเป๋าตังค์มีห้าสิบบาท
ผมนิดนึงนะพี่ผมเคยนั่งรถพี่ช่วงแอร์เสีย ผมก็ถามเขาว่าทำไมไม่ซ่อม พี่ก็บอกว่า เอ้าก็อ้วออกตอนเช้าแดดยังไม่ออก ขากลับ ขากลับมืดแล้วก็ไม่โดนแดด แล้วซ่อมแอร์ไปทำไมใช่ปะ
อย่างนี้ไปอยู่ยุโรปได้นะเนี่ย
เอาเงินไปเก็บดีกว่า
ไปอยู่ยุโรปได้
อ่างั้นเดี๋ยวจะเรียนเชิญใครดีพี่นัชชากันครับ ในฐานะที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเออเลขตัวเดียวเหรอ
เลขตัวเดียว
เอาเลขตัวเดียวเหรอฮะอ๋อครับครับโหดื่มน้ำหลายอึก
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยเลขตัวเดียวมีหลายคนนี่เนาะอ่าอ่าพี่นัชชาเชิญกล่าวอ่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแม่เหมือนจะร้องไห้นะหมายถึงพี่นัชชา
ไม่ใช่เลขตัวเดียวอย่างเดียวนะเข้ามาวันเดียวกัน
แต่ออกคนละวัน
ออกคนละวันนี้เอ้ยออกวันเดียวกันนี้ค่ะก็ทุกคนมีมีคนไหนที่แอบเข้ามาโดยไม่รู้จักมุกดาบ้างมีไหม
หลังหลังหลัง
เพียบเลย
รู้จักมารู้จักมา
หนูก็ไม่รู้ครับ
พี่จะยังไงบรรยายสรรพคุณนะฮะพี่มุกดา
พี่กำลังจะตรวจสอบ
ต่อไปต่อไป
ค่ะก็ต้องพูดให้น้อยเท่าๆกับคนฟังอะแหละใช่ไหมพูดน้อยๆ
เอางี้ดีกว่ามีมีใครจะถามพี่มุกดาไหมฮะ
อ่าอ่าเร็วเขาเขินแล้ว
เสียเวลาเขากินนะ
อยากประทับใจอะไรที่สุดที่อยู่ในกบข อ่าคุณมุกดาประทับใจอะไรที่สุดที่อยู่ในกบข มีเพื่อนดีๆ มีพี่ดี
เออพี่เราจะถึงถึงขอบตึกแล้วพี่เดินขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวได้ขึ้นเวทีนะมุก ก็ประทับใจหลายอย่าง
ๆ เออตอบไปเลย
ประทับใจก็
นี่ไม่ได้บันทึกเสียงพี่ไม่ต้องกลัว
มาทำงานไม่ไกลอ่ะ มันใกล้ ประหยัดน้ำมันเหรอ เพื่อนร่วมงานหัวหน้า ลูกน้องก็น่ารักทุกคน มีอุปกรณ์ให้ใช้เยอะแยะ พร้อม
อินเทอร์เน็ตฟรีตลอดเงี้ยป่ะ
อยากพูดเนี่ย
เหรอ เอาพี่คิดพี่คิดนิดนึงแล้วกัน
คิดอะไรไม่ได้คิดยังไม่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่อวยพรอวยพร พี่คิดมีเยอะ พี่คิดมีเยอะนี่
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นแรกเหมือนกันนะคิดว่าตั้งแต่รู้จักคนมาเยอะแยะเนี่ยมุกดาเป็นคนหนึ่งในหลาย ๆ คนที่เป็นคนดีดำรงชีวิตดี คิดดีทำดี แล้วก็เสียดายมากในวันนี้ที่ต้องสูญเสียน้องคนหนึ่ง ไปจากกบขจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรให้เราได้เยอะแยะมากในกบขแต่ว่าเขาตัดช่องน้อยแต่พอตัวแล้วก็จากพวกเราไปขอให้มุกดามีอนาคตที่ดีสมที่มุ่งหวังและตั้งใจไว้แล้วก็เป็นเศรษฐีนีเร็วๆจะได้เป็นเพื่อน
อ๋อพี่พี่ตุ๊ก.